Ở đó bên nhà đồn thay mình liệt tập đi quòng này xong cuối này. Cao đây đi, bữa chi bữa này hôm nay đồn thay quòng này.
ก็ ผลงานเมื่อคืนครับนี่ รูเลยครับเป็นรูเลยครับขนาดเหล็กนะนี่ ทะลุเลยครับ ผลงานของพลายพงพัฒน์นะครับนี่ ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบ ก็วันนี้ พี่พงพัฒน์จะตกมันนะครับเนี่ย เหมือนจะตกมันนะครับ ก็เราไม่ได้เจตนาเราไม่ได้จะทำร้ายเขานะครับ
ทำไมชัดยักอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมาเรามาเรื่องอ่ะโอ้โหเองเอง โอ้ยเฮ้ยแล้วมันมา ต
โอ้ยวันแบบไหนเลยจ้าแบบไหนเลยกล่าวบ่
ที่ต้องรอสู้ยุ่งตาใส่รอยุ่ง
ใส่มือน่ะใส่ใส่โซ่ยุ่ง
ใส่มือ
เออ ตะกอบแดงเตาจะได้ ทางฮะ
ไอ้ตัวไงทิศ
ไม่ได้ยิงได้ยิงได้ยิงได้เฮียใหม่เนาะ แต่เฮียเจ้าเนี่ยรถจัดใหม่แล้ว
ใช่ครับเจ้า เจ้าต้อง
อันนั้นตัดออกเฉยตัดเออตัดนั้นออกมันมีทุก
อ
ออกเลย
เฮ้ยลุงด้วย ก็จะพิธีชื่อนะ
เอาออกเลย มันมีมันมีตัวล็อกเฉย พวกคือเราเพราะ
แต่เราเจ้าตั้งหัวไป
เจ้ารู้ไปเราเจ้า
โอ้ยโอ้ยก็ดีสุดเนาะ นี่ดีเร็วปากหูปากจริง แล้วได้ไปเจ้าส่ง เอาส่งไปเจ้า
ก็ ไม่ใช้เสียงดังนะครับนี่ ผมไม่กวนเขานะครับ
เราพูดเลย
โอเค ไล่บ้านฟรีอยู่นะ
ใส่กัน ใส่อะไรลวกอัตวีจิกวัดวัดแห้งเลย
อ่ะ คุยก็ คุยก็ไปเรียกว่าใส่ในเฮ้ยนี่ ไม่โอ้ดักวัดกันเลย
อะไร หมดแล้ว ระเบียงนั่งมุกครับเนี่ยเบียงละ ระเบียง
บ้านมาตรฐาน อืมตกใจมันยังว้าว
มันโตโตไปไอ้บนายาเนี่ยเลย
เดี๋ยวต้องเล่นเสียตับ
โตโตไม่โตยุโตมุน
อ๋อมาแล้ว
เออถอดถอดปลายออกเพื่อนมันมีปลายโซ่ออกถอดออกยังไง
ผู้ชาย มาถึงถึงเลยจะเจ้า ถึงไม่
คือคือคือกับเราคือ
คุยเรื่องไปไม่เจ้าแม่ไม่ถึงไม่พูดจะแบบนี้อับลมไป เนี่ยก็เอ๊ะน่าจะเรียกกันมาหนัว ไอ้มันถึง
มันซ่อนหัวปลายหัวมันเฉย
อ่านักเลงกระจก
อืม
จงเนี่ยที่ไปไอ้รถจะอาการมาจีเนี่ยบุญมาจัด
อืม
มาเอามา
นี่เฮียเจ้าชื่อเนี่ยคุณรถซื้อทำไงรถจัดเลย
ลมมาครับมาเลย เรื่องบกเลยดิ
เป็นไงครับ
เรื่องงานอะไรงาน
จะตกมันไหมนี่
ไม่ตกเออไม่ตกนะครับ
ผมเป็น เป็นห่วงว่านี่ทิ้งอาศัยนี่
เราเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงถึงเวลามันแล้วมันก็ชอบเหยาะแย่ควานนะครับ
ตัดใส่ไปกู
อ๋อ ชอบ
มันรักมันรักควาน
หยอกควานครับ
อืมเหยาะควาน
เนาะเดี๋ยว
มันเหยาะควานครับ
เรียไม้มันนี่เอาไปลักบา คือไปแล้ว
ไลค์เลยมั่วเยอะ
อ่ามันลักบาเนี่ยกู
รอเยอะ
<laughs> ใช่เนาะเด้เนาะ
ตรงนั้นจำมาเจ้า
เฮียเจ้าชื่อมาทำพี่ไปเจ้ารถเซอร์แล้วมาเนี่ยเนี่ยวุ่นแล้ว
โอ้ยเรียกตั้งดึง
เนาะ
ได้บ่
มั่วอ่ะ
เกรงกระมุนเจ้าเจ้ยล่ะ
มึงเชื่อให้เลยนะ
เราทำเฮ้ย
ถ้าไปเจ้ารถเซอร์ให้แล้ว มาได้บุญจ้าแล้ว
เพื่อถึงนี่ห้อยอ่ะ แล้วลากไกลกับล็อกที่อาจจะไปไปมามาล็อกเจ้าไอ้เหี้ยแม่ที่ห้อยอ่ะไป
ตอนแรกเราจะย้ายหลักเขานะครับนี่
วิล็อกไป ล็อกมาเขาต้องเพียงมือมืออยู่นะ
ก็ ไปไปมามานี่ย้ายไม่ได้นะครับ ไม่เสี่ยงครับ
เนี่ยปีนะครับ
ตอนแรกจะมัดขาหลังจะพาย้ายนะครับ เพราะว่าเขาตกมันอยู่นะครับ
ว้าวมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแล้ว
เขาใกล้จะตกมันนะครับ ก็เราไม่มี ที่จะเจตนาทำร้ายเขานะครับ
ไปป้องกันครับ
แค่ป้องกันครับ
เอ๊ะตัวนี้เจ้าหนาว
เพราะว่าเราทำอย่างละมุนละม่อมนะครับ ไม่มีเจตนาจะทำร้ายเขานิดนึงเลยนะครับ
รอดแล้ว
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
อ่า แต่เขาไอ้ห้อยวิโรจน์อุ้ย
ตอนแรกเราคิดว่าจะย้ายหลักไปใส่ต้นไม้นู้น ว่าจะไปต้นไม้นู้นนะครับนี่ เผอิญว่ามันไปไม่ไม่ได้นะครับ
แต่ผมจะสับ
ว่าเขาจะตกมันด้วยเดี๋ยวเป็นอันตรายครับ
ซอยคือว่าแก้ไป ไม่ได้จบเลย
ก็เลย
ไอ้เช่นจะเจอโต้
ตัวเองเช่นนี่มันให้รัง ที่พวกมันช่างไปเลยอยู่ เอ้
ก็ร่วมด้วยช่วยกันหลายคนเลยนะครับนี่
บังกระทู้ไว้ไว้นู่นที่เฮียงไป ตะวัน
โอ้ยบุญโทษบุญให้มึงโทษไปจะไรอาศัยมึงโทษบุญให้ใจ
เอ๊ะ
บอกกันเลิกมึงก็จัดเอาห่อไอ้
พ่งมามาเลยไปมันยิงลูกดอกเลยไป
เราต้องจะถอดปลอกออกนะครับ
ลงหมดเลยพูดนะแต่เอา
เดี๋ยวก็ตกกับปลา
จับปลาอย่างเงี้ยหันปลา ไอ้ปลาจ้าอีได้ยังไงเนี่ยวะ
แมวออเดอร์แชมป์ แมงลงมาทางทูออเดอร์
ไม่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  ก็คุยบิดละ
บาทระวังงัดนะบาท
ยี่สิบยี่สิบ
เดี๋ยวอะไร แจ๊แจ๊
ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อยๆถอยออกครับผมก็ถอย ครับผม ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขานะครับ
เฮ้ยตัวเพื่อนเลย
ไอ้ดิ้งน้ำมันเนี่ยเนาะ
มุดนี่ถ้าไอ้เบี้ยมุดเดียว มันปะเพราะบนชูแล้วพอแล้วจริงวะ
ไอ้บิ๊กโตกินฟลุหน่อยไปเลย
เออ
ตัวนี้แค่ไหนได้วัวเนาะอู้หัวใจแน่เนาะ
อะไรวัวให้ดับประตู
ไอ้วัวกับไอ้ไปต้อง ปะเพราะบนชูเลยเฮ้ย แต่บุญเรือแต่ลีบุญรถไฟ
ปกติตกมันเดือนไหนครับนี่
สิงหา
นี่อะไรอ่ะ
สิงหา อันนี้กรกฎา
เออ
เดือนหน้านี่แหละ
เออเรียกไอ้วัวคือเฮ้ยเรียนให้
ก็เป็นไงครับ
ก็
ชิวๆ
ชิวๆครับ ผ่านมาเยอะ
ไอเขาเรียกว่านักรบ ต้องมีบาดแผล
ต้องมีบาดแผล
เราก็ต้องอย่าประมาทครับผม
ขี่รถก็ต้องล้ม
ถ้าล้มบ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ อันนี้ อันนี้ทุกปีเลยครับ ล้มทุกปีเลยครับ <laughs> ปีละรอบหนึ่งครับ <laughs> จะสู้กันอย่างนี้ทุกปีครับ <laughs> ปีละรอบหมอแล้วมันเฮลเนี่ยฮะ เฮสุดูมอมตัวเนาะทำมาเนาะ เฮสุทำมาจะไปตัดกลิ้งกูแน่ <laughs> โอ้ย
ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ หลายคนเลยครับ
ว่าลึงก็ใช่มาช่วงช่วงคุณบอกกันตามเออ
ช้างเขาจะตกมันนะครับ นิสัยเขาก็จะ
ดิ้งร้อยจ้าดิ้งร้อยบัวไปกัน
แปรปรวนนิดนึงนะครับ ช้างเชือกนี้นี่ไม่ค่อยอ้วนนะครับ
ไม่เลยเลย ไม่ไม่ไม่พุทโธไอ้
ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถึงฤดูเขาจะตกมันก็
เตี้ยแป๊บเต็มเลย
ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะ
ไปดิ้งเนี่ยจิกจุบยาแล้ว
เรียกว่าค่อนข้างจะ ดื้อหน่อยครับ
เออออนเฮียอยู่ดุมดุมไปตามไปจ้าดูมะ
การดูปืนไฟเนาะ
ถ้าโคกสู้แล้วมันนี่
ไอ้ได้อ่ะ
ไอ้ผมนะสุดเดินที่วนเวลาเลยฮะเนี่ย
เพิ่มมันรถกับอี
ที่รถเจ้าคันเลย
เอ๊ะ รถในครับแปดพันเรียกลูก
ก็เขาพูดว่าช้าง
ไปหูจะบ้วยกันเหรอ
ถ่ายถ่ายรูปไม่น่ะชวนเราไอ้ปลาจะติดเรือด้วยกูร่วมเลย
พูดเรื่องช้างเขาเกลียด
เฮ้ย ขับรถหูเจ้า
ไม่ชอบ ควานนี่ครับ ถอดเสื้อกับควานนี่ครับว่า
ไอ้ปลายไว้
เชือกนี้เขาไม่ค่อยชอบนะครับ
เมื่อไรเฮียไอ้ ออนที่เรียบัตออนออนอะไรจ้า
ถ้าทำไมสัตว์จัดเนี่ยเฮียทำไมสัตว์จัดเนี่ยนะ กูยังมูบุญจัดเออบุญจัดผมเองเนี่ยเจ้าบวยผมเองลังเเลย
แมน
แมน
บุกมาหน้า
เจ้าบวยผมเองเลย
บุกมาเหาะนะเลย
เจ้าแค่อย่างเดียวเลยฮะเนาะ
ก็เขาพูดเรื่องว่าไม่ค่อยชอบ
มาเลย
ควานด้วยกันนะครับ
วิ่งออกไปจีเตอร์เลย
ครับคุณเอาอีเซเจ้าเซอร์ผมอย่างเดียวเลยพุ่นนะ
พี่ช่วยช่วยระบบระบบ
ม่วงกันเนาะ
ถ้าถ้าบอกกันใช้เครื่องแล้วดิ่งครั้งเลยสินี่
จำ บังชอบมุ่งอะไร
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ภารกิจ
ว่าคิดรถแซงอะไรกันเหรอ
พลายพงพัฒน์จะตกมันนะครับ ก็อย่าลืม ติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักดิ์ไพด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ